พอแล้วไม่เล่นแล้วลูก มามามาเข้ามาข้างในไหม ไอมาทำอะไรคะ เรียนถามว่าใครถักเปียให้ป้านุชละสิ หมามีต้องแอบมาดูไลฟ์แน่เลยวันนี้หมามีไม่อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินระวังลูกเดินระวัง เดี๋ยวกินข้าวกันนะ อู้ตู้ตุ่ม ตรง <laughs> เนี่ยชอบโยนของขึ้นไปเมื่อวานนี้เห็นคลิปปะเขาหยิบกล่องแล้วเขาโยนขึ้นไปปุ๊บแล้วก็หล่นมาใส่หัวตัวเอง ไอวาเนี่ย ส่วนตุ๊กตาก็คือไม่ได้เล่นแล้วนะคนที่ส่งตุ๊กตามาให้เด็กๆเขาไม่ชอบนะ เขาชอบนี่หุ่นยนต์ ไปไหนคะ ตัวนี้ตัวอะไร แม่ อัญญา อัญญาพี่เขาเล่นอยู่โนโนแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นมีอีกลูกไหม ไอ้ลูกมึงอีกลูกนึงมา อัญญามาคืนพี่เขาก่อน อ่ะโอเค
เนี่ยอย่างไร
มีคนละลูกนะกินข้าวด้วยกินข้าว
เก่งค่ะ
ไป
อายาอยู่ไหนคะ โอ้